เมื่อหมดเหตุก็หมดผล เมื่อหมดความอยากดิ้นรนหมดความรู้สึกว่าเป็นตัวกูของกู ผลมันก็จะไม่มี
วันนี้นะคะ มูลนิธิบ้านพุทธรักษ์ได้ทำพิธีน้อมถวายพระพุทธรูปหินหยกขาวพม่า ปางประธานพร ณ อุทยานธรรมคำเม็ก เสขปฏิปทารมณียาราม อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
พระพุทธรูปสวยมากๆเลยค่ะ
องค์พระองค์นี้ได้ถวายเนื่องในโอกาสมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคลกับหลวงปู่กิติศักดิ์อายุ 79 ปีนะครับ
ค่ะปลื้มใจมากๆเลยค่ะ
เป็นบุญของพวกเราอย่างมากมายนะครับพี่อ๋ออยากให้ทุกคนน้อมมาในใจนะครับเมื่อทุกคนได้น้อมมาแล้วเดี๋ยวกล่าวตามพี่อ๋อด้วยความตั้งใจนะครับ อิมัง มะยังพันเต พุทธรูปัง
ก็เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่ได้มาถวายพระได้พาครอบครัวมาถวายพระกับทางมูลนิธิบ้านพุทธรักษ์ได้มาพร้อมกับคุณพ่อน้องแล้วก็ครอบครัวน้องครอบครัวที่บ้านนะครับแล้วก็เด็กๆผมและครอบครัวก็รู้สึกปลาบปลื้มดีใจมากๆเลย
ปลื้มใจมากๆเลยที่มาได้ถวายพระกับลูกๆและคณะ
เป็นบุญอย่างยิ่งเลยค่ะที่ได้มาถวายพระในวันนี้
รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจมากๆเลยครับ
ขอบุญอันไม่มีประมาณนี้ จงเป็นแสงกุศล นำทางสู่สวงสวรรค์ นำทางสู่พระนิพพาน
วันนี้ โยมได้มาถวายพระพุทธปฏิมากรขอให้มี พระธรรมซึ่งเป็น องค์แทนของพระพุทธเจ้า อยู่ในใจของทุกคน เห็นทุกอย่างว่า มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ มีความไม่เที่ยงเป็นปกติมีความไม่งามเป็นปกติ มีความทนได้ยากเป็นทุกข์เป็นปกติมีความบังคับไม่ได้ ทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่ใช่คนสัตว์เป็นปกติอยู่ในตัวของมันเอง ผู้ใดเห็นสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชั่วคราว ก็เชื่อเห็นพระธรรมที่เป็นตัวพระพุทธเจ้า จนทั้งเห็นมันเกิดดับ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 จนมันดับไม่มีเหลือ ทุกอย่างก็เป็นเพียง ธรรมชาติ ที่หมดเหตุ
ขอเชิญทุกท่านอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สาธุ
อนุโมทนาสาธุค่ะ